เรามาต่อจาก EP ที่แล้วนะครับหลังจากที่เราแพ้อินเตอร์ยับมา 7-1 ชนิดที่ว่าอินเตอร์จะไม่ญาติดีกับเราแล้วนะครับประกาศเป็นคู่อริซีรีส์นี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เราจำเป็นต้องปรับปรุงแผงหลังเราอย่างแรงเลยนะครับเพราะนอกจากโรเมโรแล้วคนอื่นก็ยังพึ่งพาจริงๆไม่ได้เลยนะครับส่วนทางแบ็คขวาก็ยังไม่มีตัว rotation ที่มาคอยสลับกับปอโร่ด้วยนะครับฉะนั้น EP นี้ผมจำเป็นจะต้องไปหากองหลังและก็แบ็คขวาเข้ามาเสริมทีมนะครับ ซึ่งผมก็เลยไปได้โอดิรอนคอสโซนูนะครับกองหลังวัย 22 ตัวสารพัดประโยชน์ที่เล่นได้ทั้ง CB และก็แบ็คขวานะครับมีความเร็วพอประมาณนะครับซึ่งค่าตัวในตลาดอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์นะครับเราก็จบราคามาที่ 15 กับอีก 1 บาทนะครับก็ได้กองหลังตัวแรกมานะครับตัวนี้น่าจะมาเป็นตัวจริงได้เลยนะครับปัญหาทางด้านขวาเราก็ได้เดนนี่ดาคอสตานะครับแบ็คขวาของไมล์05นะครับมีจุดเด่นเรื่อง stamina และเกมรุกเกมรับเป็น high หมดเลยนะครับก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอายุ 30 แล้วนะครับราคาก็ถูกนะครับแค่ 4 ล้านปอนด์เองนะครับจบปัญหาเรื่อง rotation ของเราไปนะครับอันนี้เป็นดีลเอานักเตะที่มีประสบการณ์มาร่วมทีมนะครับต่อไปเป็นมาแซงราคูนะครับกองหลังของวอฟบวกตัวนี้วิ่งไวจัดๆเลยนะครับแซงกองหน้าบางตัวสบายเลยนะผมอยากได้มาร่วมทีมตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ภาคที่แล้วนะครับจบดีลไปที่ 22 ล้านปอนด์นะครับทำให้สเปอร์เราตอนนี้มีกองหลังเสริมเข้ามาถึง 3 ตัวเลยนะครับผมจะไปกันแบบเร็วๆเลยนัดต่อไปเราเจอกับ RB Leipzig นะครับซึ่งเป็นทีมที่เล่นระบบ gegenpressing นะครับและก็มีกองหน้าตัวทีเด็ดอย่างรูอิสโอเพนด้านะครับตัวนี้วิ่งโคตรเร็วเลยนะงั้นเราต้องมาฝึกแก้ press นะครับเดี๋ยวผมจะดูกันนะครับอันไหนที่จะเหมาะที่สุดกับเราในตอนนี้นะเป็นการเคาะบอลอย่างนี้นะเอานี่ Extreme the Potato ส่งบอล ลิงกิ้งบอลนะโอเคมาครับเริ่มเลย ก็ตัวหลักของเราแมดิสันซอนแล้วก็คูลูเซฟกี้นะครับน่าจะเป็นตัวที่ส่งบอลที่ดีที่สุดในทีมในณตอนนี้แล้วนะครับแต่คูลูเซฟกี้มันต้องส่งตีนซ้ายนี่ station นี้สบายๆครับ มามีคนเริ่มมาแย่งแล้วนะครับโรเมโรป่ะวันนี้ เขาบอลจังหวะนี้ซอน คูลูเซฟกี้มาแมดิสันต้องสมาธินิดนึงครับ เห็นส่งอย่างนี้แม่งก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> ส่งไม่ให้โดนนะครับซอนมาให้กับ คูลูสกี้โอเค ผ่าน station นี้คูลูสกี้แปลครับแบบ ละ station 2 ตัวยากแล้วมึง ใช่ไหมฟันเดอร์เฟนกับโรเมโรนะ ส่งมานี่มันไม่วิ่งวะ bug ซอน เมสัน อุ้ยสบาย station นี้ดูครับเจอส่งบอลขนาดนี้ <laughs> ถ้าตัว status น้อยนี่ปวดหัวเลยนะ station เนี้ยบอกเลย ครับคูลิสกี้จ่ายเมดิสัน แต่ละตัวนี่จ่ายบอลดีๆทั้งนั้นนะครับของเรา สบายเก็บเอาแต้มไปเจอกับอาบิไลซิส เขียวแล้วโอเค เอาแล้วไม่เป็นไร มาอีกที เขียวแล้วเราผ่านแล้ว ได้ play style ไปเล่นแล้วนะครับ ติดฟันเดอร์เฟนทีนี้ทำเป็นดักกู โอเคได้ play style แล้วครับ ก่อนที่จะมาเตะแมตช์นี้นะผมได้ยัดโปรแกรม Develop Plan ของแต่ละคนเพื่อฝึกซ้อมเฉพาะทางของแต่ละคนเข้าไปอีกนะครับเพื่อบางตัวจะได้เล่นตามระบบแบบแผนที่ผมอยากได้นะครับ จัดแน่นๆกันไปเลยนะครับ นัดนี้เราจะมาแผน 4-3-3 นะครับแต่จะจัดตัวงงๆหน่อยนะครับก็จะคอสโซนูนะครับก็จะยืนเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับส่วนลาคูก็จะยืนฝั่งขวานะครับนัดนี้เราจะเอาโอลิเวอร์สคิปลงมายืนต่ำนะครับลองตัวของโอลิเวอร์สคิปด้วยนะครับที่จะเล่นตำแหน่ง CDM ตัวนี้นะครับยังไม่ได้ลองเลยนะครับมาเกมเราเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่โอเพนด้าตัวอันตรายของไรซิปนะครับนี่ชื่อแล้วบัมกัตเนอร์นะครับ นัดนี้เป็นนัดที่3ของสเปอร์เราแล้วนะ ชนะมา1นัดแล้วก็แพ้1นัดนะครับนัดนี้กูจะโดนด้วยเหรอเนี่ย นี่ติโมเวลเนอร์ มา ลูกเตะมุมของอาบิลาซิก โยนเข้ามาลูกนี้จอห์นสันมงออกไปครับออโม ตัวน่ากลัวเหมือนกันเนี่ย ซาเบอร์ลงอีกตอกโซนไหมออโมหลุดลุยเข้ามา ยังสกัดกันไม่ได้แล้วอูไหล <laughs> โอ้โหแม่งลุยเข้ามา บังบอลโคตรดีจังหวะนี้ เดี๋ยวเปิดเข้ามาให้กับจอห์นสันมงไปกับพักอก มึงกล้าพักอกคือนูไรขนาดนี้เลยวะโปจัด ไปครับ เซซินยองวันนี้ก็ได้ลงตัวจริงด้วยนะครับเบสมาให้กับเบนทาคูขึ้นมาครับรับบทกัปตันทีมครับเบนทันคูเราจอห์นสันบุดมาแล้วครับจอห์นสันนี่ speed ไม่เป็นรองใครเลยนะตัวนี้โคตรดีเหมือนกันแล้วหักไหมกับวีล่าเรียบร้อยครับโอ้โห1-1ไปเรียบร้อยเลยครับง่ายๆเลยครับลูกนี้แทงทะลุช่องขึ้นมาให้กับจอห์นสันวิ่งแล้วตบเข้ากลางให้กับอาบิล่านะครับ มาแล้วทำประตูแรกได้แล้วนะครับซื้อมาจาก EP ที่แล้วนะอาบิล่า นี่ ทรงบอลเขา อาร์เจนตินาสไตล์ครับ bad bad หน่อยนี่ครับ แบนนันจอห์นสันหักไมคาเวล่ายิงอย่างสุดสวยนะครับ1-0ไปเลย เราจะเล่นง่ายๆเลยนะครับตอนนี้เล่นตามสเต็ป normal style เลยนะครับไปตามแผน <laughs> ใครใส่สูตรให้ yummama วะ เอสเกียวอาบิล่า1-0ครับ เล่นตามช่องเลี้ยงตบเส้นหลังอะไรเล่นแบบง่ายๆเลยนะครับไม่มี การเข้าทำอะไรที่ยากมากแล้วเอาแล้วครับลั่นครับ <laughs> อาวิล่ามาอีกทีแล้วก็ power shot แม่ลูกนี้ผมเอาสะใจไปนิดนึง ไม่เป็นไร โอ้จังหวะได้ส้มหล่นมานี่กำลังพากอยู่ เลยต้องรีบทำ <laughs> โอเคไลซิป เผลอไม่ได้นะโอ้สเปอร์ชุดนี้ โดน 7-1 มา ทำให้เกิดการเรียนรู้นี่ pressing กันสูงสุดเบลิตขึ้นไป ไลซิปแม่งก็เหวอเหมือนกันนะเนี่ย แต่ขึ้นมาลูกนี้ กาซี่หม่งขึ้นมาเดี๋ยวก่อนนะนี่คอสนูคอสอดขึ้นมาหม่งได้ดีครับ แบนเนอร์จสันนี่ตัวนี้แม่งพิ้วเหมือนกันนะใช้ได้เอาโอ้โหแม่งเข้าบอลเดี๋ยวกัน ออโมลูกนี้เลี้ยงมาเบนทันคูเราขึ้นมาสกัดครับ ไม่ทันครับคอสโนเอาเข่าพวดแล้วลูกนี้มีใครซ้อนหน่อยโอ้โห ตีโมแวนเนอร์ยิงซ้ายโคตรคมเลยครับ1-1เลยครับ ตัวนี้ ไม่มีใครเข้ามาซ้อนนะ ลาคูผมมาอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนผมรู้สึกว่าจะปรับเพจ เนี่ยแท็กติกไม่ได้ปรับนะครับโอเคเดี๋ยวชุดนี้ผมต้องลด possession ลงมาที่60นะครับส่งบอลกันไม่ค่อยแม่นนะ ชุดนี้ ปรับลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ พอรู้สึกว่าชุดเนี้ยเป็นส่งบอลยังไม่ค่อยดีนะครับไม่ใช่ชุดใหญ่แล้วนะ โอเคเอารู้สึกคิดไหมกับคอสโน เซสเซนยองเบเดจสันพิกกับความสามารถจะมาตัว ตัวนี้ ปีซีซั่นเล่นก็ดีครับมาและทางซ้ายอัดเข้าไปเองลูกนี้ชนเสาอุ้ยไม่เกือบได้บ้าไปแล้ว ไม่ได้เว้ย แม่งเฮ้ยใช้ได้นี่เผลอๆจะมายึดตัวจริงวะเนี่ย <laughs> เบเดจสันแม่งเล่นโคตรเข้ามือเลยนะผู้ชม คอสโนกูอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวครับบากันเนอร์มาลูกนี้โอเปนได้โอ้โหลาคู ตักบอลได้สวยครับลูกนี้ เกือบไปแล้วไม่งั้นโดน 2-1 นะนี่วางบอลขึ้นมา เบนตาคูวางบอลมาให้กับ ดาคอสตา ออกมาที่คูลูเซฟกี้ เลี้ยงไปครับจ่ายกับ ชาเมียเวล่าลูกนี้ตบมากับเบดิสมาให้กับเบนทันคูจอห์นสันเอ้าเบนทันคูจ่ายอะไรวะเนี่ย <laughs> ไหนบอกความนิ่งเยอะ โอลิเวอร์สกิปเราค่อนข้างช้านะมันจะ มาไล่บอลได้ไม่ค่อยจัดแบบบิซูมานะแล้วลูกนี้โอเปดาอุ้ยเกือบเข้าครับ โอ้ยไล่ซิปมาไม่ธรรมดาเหมือนกัน เดี๋ยวครับใจเย็นชาเบียเวลล่า ออกมาคูเลเซฟกี้ครับตอบเนี่ยอาบิล่ามาตรงนี้โอเคฟอลนายเล่นได้ดีนะครับตำแหน่งนี้เบลิสก็อยู่หน้าได้ดีเหมือนกันแล้วก็จิ้มไม้กับคูลูเซฟกี้หลุดแล้วอาบิล่าอยู่ข้างล่างตบไม้กับอันดาโคโหย เป็นนักคูผมวันนี้ขัดชันเกินนะเนี่ยนี่ถ้าเป็นแมดดิสันนี่โดนไปหลายลูกเลยนะจ่ายคมๆหน่อย เบนดาคูจ่ายไม่ค่อยคมนะครับ pre-season ตกใจ อาจจะเป็นเพราะว่าน่าจะเป็นตัว คอยคุมเกมแดนกลางมากกว่าตัวเข้าทำนะเบนทันคูนี่เห็นไหมจังหวะดักจังหวะอะไรมันโอเคไป ลบสกี้ ลูกนี้เลียงออกมาครับตัดให้กับชาเบียเวล่ามาให้กับเติมนะครับดาคอสตาแบ็คขวาตัวใหม่ของเราแก่แต่เก่าครับแก่แต่เก่าตบไม้ครับอาบิล่ายิงลูกนี้แล้วโอ้โหดาคอสตา แม่ น่ากลัวน่ากลัวมาต่อยทีดาคอต้าตบให้กับคูลูสกี้ดาคอต้าทำชิ่งไหมมาอาบิล่าอาบิล่าลูกนี้ทำชิ่งโอ้โหไปไม่ได้ครับ ไลซิปตัดบอลได้ โอ้โหอาบิล่าที่มาอยู่ตำแหน่ง false nine นี่เริ่มเฉิดฉายแล้วนะครับโชว์ศักยภาพให้เห็นแล้วนะครับว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมมากแค่ไหนนะครับแต่โอลิเวอร์สคิปโอ้โหช้าจัด นี่กูสับมาตั้งแต่กลางสนามเลยนะกว่าจะวิ่งมาถึง โอลิเวอร์สคิปความเร็วไม่มีเลยนะ ลูกนี้ ออโมเปิดมาลูกนี้เราสกัดได้ครับเบนทันคูลงมาช่วยเกมรับได้ดีเบนเดจสัน ไป ออกมาที่คูลูเซฟกี้ซูลูกี้อยู่ฝั่งนี้ต้องตัดเข้าในอย่างเดียวนะครับถึงจะมีประโยชน์สูงสุด ชาบี้ออกไปที่ ดาคอสตาออกมาที่คูลูเซฟกี้มาอีกแล้วครับตัดเข้าในตัดเข้าในมาให้กับชาบี้แล้วพลิกดูครับโอ้โหเดี๋ยวก่อน เอ้ยเข้ามืออยู่เนี่ยคึงดีๆนี่โหดเลยนะอาบิล่าเราเนี่ย บุมกันเนอร์มาครับ ลากู จับเข้าไปบล็อกลาคูลาคู โอ้เซนเตอร์แบ็กคู่นี้เราวิ่งค่อนข้างจะเร็วทั้งคู่เลยนะครับ โอเคนะ ทำให้ผมรู้สึก สู้กับคอมพิวเตอร์ได้ดีมากขึ้น <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อู้แต่นี่ถ้ามันไม่ชนเสานี่ผมโดนไป2ลูกแล้วนะ ปรับตัวหน่อยครับ ไม่ได้เล่นเกือบ15 วันนะครับติดงานติดการนะครับมาได้เล่นแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ชาเบียเวล่าลูกนี้มีคูลูสกี้วิ่งแล้วตบไหมกับอาบินแล้วเอ้ยคูลูสกี้มาสวยแล้วเดี๋ยวลองครับไปพุ่งล้มในเขตโทษหน่อยหน่อยนิด ลูกนี้ <laughs> โอ้ท่านผู้ชม ถ้าพุ่งแม่งก็สวยเลยยังกับกระโดดน้ำ กาลาซี่หลงกลเรานะครับนี่ครับผมเลี้ยงมา ถ้ามาลูกนี้ไม่ปัดนะคูลูสกี้เข้าซ้ายยังไงก็ยิงครับ มาได้จุดโทษแล้ว เดี๋ยวเจอกันนี่อาบิล่าเรารับบทยิงนะครับ bad boy อาร์เจนตินานะครับเดี๋ยวเรามาทำอาร์เจนตินา connect ดีกว่า เฮ้ยผมได้เพิ่งเล่นเตะจุดโทษครั้งแรกเลยวะเนี่ย โอ้โห เกมเปิดมาตั้งนานเพิ่งได้เตะจุดโทษครั้งแรกนะครับชาบิอาบิล่ายิงไปสวยๆงามๆครับ แม่ เรียบร้อย ดูครับจังหวะนี้อาบิล่าเข้ามาแล้ว8สวยๆงามๆ เรียบร้อยไปครับ2-1เราขึ้นนำ RB ไลซิกไปแล้วนะครับในครึ่งแรกทดเวลาเจ็บหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยครับ ครึ่งหลังเราจะปรับตัวอะไรดีไหมเนี่ยเดี๋ยวดูเบนเนจสันมีสคริปที่เล่นยังไม่เข้าตานะ แล้วก็เบนทาคูที่จ่ายบอลยังไม่แม่นนะครับ ทางด้านคูลูซุกี้กับเบนเนจสันก็2ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเข้ามือนะแต่เดี๋ยว มีซาโลมอนที่จะต้องมาลองลง การเลี้ยงบอลติดเท้านะครับเดี๋ยวลองมาลองกันอีกที โอเคเบนันกู คอสโนจ่ายไหมกับเซเซนยองสเปอร์ยุคใหม่ครับนี่ตัวโฮ ลาคูเฮ้ยลาคูมันตีนซ้ายนี่หว่าแล้วผมเอามาไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ ลูกนี้มาคอสโน เซเซนยองครับเลี้ยงขึ้นมาจ่ายให้กับเบรนจอห์นสันเอ้าติดอีกคอสตมัน ไอเดล่า จ่ายมาที่ทิโมแวนเนอร์ครับ ขึ้นมาทางนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับจังหวะนี้ มึงจะส่งหรืออะไรนี่โอลิเวอร์สกิปตัดบอลสวยอุ้ยดาคอสตาไป เปลี่ยนจากรับเป็นลุกลูกนี้จังหวะทำจิ้งเบนนาคูดาคอสตาวิ่งแล้วครับขึ้นลายเวลิสองไม้กับดาคอสตาครับโอ้โหจังหวะนี้เปลี่ยนจากรับเป็นลุกโคตรเร็วนะครับแทคติกนี้แล้วก็สับขาหนึ่งทีแล้วก็จิ้มไปลูกนี้ <laughs> โอ้ยิงแบบโรนัลดินโญ่เลยครับท่านผู้ชม ลูกนี้สุดจัดเลยครับดาคอสตาแบ็คขวาตัวใหม่ของเรานะครับขึ้นมาทำประตูได้เรียบร้อยเลยนะครับ skill เปลี่ยนจากรับเป็นรุกของเราทำกันโคตรดีเลยครับท่านผู้ชม โอ้ตบซ้ายขวาซ้ายขวาจึ๊กจึ๊กแล้วดาโคต้าแม่งยิงโคตรปั่นเลย <laughs> สับขาหนึ่งทีแล้วก็จิ้มเบาๆเข้าไปครับ โอ้ยนี่มือยิงทีมระดับอาบิลาซิกเลยนะยิงอย่างนี้เลยเหรอ ลูกยิงสไตล์โรนัลดินโญ่ครับ yummama สะใจเลยครับ ใครแม่ง costume ชุดให้กูวะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรอุบาทเลย มาครับ3-1ไปแล้วท่านผู้ชม โอ้โหคนอื่นเขาน่าจะไปแข่งพรีเมียร์ลีกอะไรจนได้แชมป์กันหมดแล้วนะผมยังอยู่ pre-season เลยเวรกรรมเอ้ยเดี๋ยวก่อนลูกนี้มาลูกนี้ ได้ครับ ลาคูออกมาดาคอสตาคืนมาให้เอ้ยคอสนุเกือบมีงานดีนะเซซันยองแม่งเร็ว <laughs> ส่งเกือบผิด กดลั่นไปนิดนึงครับ ทีมชุดนี้ถือว่าสู้ไลซิกได้ขนาดนี้นี่ผมโอเคเลยนะเริ่มจะลงตัวเลยนะครับท่านผู้ชมโคตรดีเอาแล้วมาลูกนี้โอ้โหยิงยัดหน้าอย่างนี้เลยวะ เดี๋ยวก่อน คูลอฟสกี้ ซ้ายลงเลี้ยงออกขวามาก่อนครับเซฟกี้ต่อบอลไปก่อนอาวิล่าเชื่อมบอลมีเบลิสนี่หายไปจากเกมเลยนะกองหน้าเราไม่ แบบกันแน่ลูกนี้บอกไว้ดีมีตัวไกลครับมีตัวไกลลาคูเข้าไปก่อนลูกนี้มาลาคูวิ่งตามทันแล้วลูกนี้โอเป็นหน้ายิง รู้ทุกมุมครับว่าจะไปทางไหนแต่ตามไม่ทันครับ นี่ครับตัวอันตรายของไรซิกที่สตาฟโค้ชบอกเรามานะครับ ก็ รายงานถือว่ารายงานตรงเลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ไรซิกตามมา 2-3 แล้วท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วง เกมนี้มันแน่นอน ระบบเราไหลลื่นจัดคูลูสกี้แต่ตำแหน่งกองหน้าเรายังหาประโยชน์ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปหาประโยชน์จากแดนหน้านะครับ เกมลุกทางปีกเรานี่โคตรคมครับตอนนี้ ฝากความหวังไว้ได้เลยนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาเรา โอเค โอลิเวอร์สคิปอีกคนนะครับ ยังบทบาทในเกมนี้ยังไม่ค่อยดีแล้วลูกนี้จ่อยิงอย่างนี้เลยติโมเวนเนอร์โอ้โห ลูกนี้ทำอะไรไม่ถูกครับ คอสนูยืนอยู่คนเดียวนะครับ แต่ผมไม่รู้จะบังคับไป เข้าบอลยังไงนะไปกลายเป็นไปยืนเก้ๆกลางๆบังผู้รักษาประตูอีกนี่ครับผมบังคับไม่ดีเองจังหวะนี้ <laughs> กะจะบังเหลี่ยมไงฮะ เข้าไม่ทันแล้วนี่จะบังเหลี่ยมครับแต่เปิดให้ยิงเลยครับ <laughs> โอ้โหติโมเวเนอร์ แม่ 3-3 เลย สกอร์โหดจัดตอนนี้ นี่ถ้าเราจบนัดนี้ด้วยการเสมอแล้วก็เกมอุ่นเครื่องเราก็จะหมดนะครับ เบลลิสจอดมาให้กับแบนเนอร์จอห์นสันวิ่งเดี๋ยวขึ้นมาก่อนครับจังหวะนี้จอห์นสันพอสามารถเฉพาะตัว มีคนขึ้นมาทำช่องครับอาบิล่าเหมือนเดิมแล้วเบนทันคูซัดไหมซัดไหมเบนทันคู เดี๋ยวตอบคืนคูลสกี้เอาทำชิงกัน <laughs> แหมเบนทันคูเกมลุกนี่ ยังได้อยู่นะยังทำเกมลุกได้ไม่ดีมากเท่าไหร่ลูกนี้คอสโนไม้กับเอ้ยเวนเนอร์กระชาก คอสโนบังไว้ดี ไรเข้ามาทำ อาเซสันยอง ไปได้จอห์นสัน ลูกนี้ เซสันยองตบมาที่มาไม่ถึงนะ โอ้โหตอนนี้ไฮเดล่าขึ้นมาอีกแล้วครับมาทางทีโมแวนเนอร์ลูกนี้กระชากเน้นกระชาก ดักทันหมดนาวินเนอร์จะกระชากกองหลังเราเร็วนะครับเราไม่ค่อยห่วงเรื่องกระชากแล้วนะตอนนี้ ถ้าเป็น ลูกนี้มาเดี๋ยวก่อนพูดเดี๋ยวเบนคูขึ้นมาให้กับ ครูเซฟกี้ ทางไหนดีวะผม มีแบ็คขวาวิ่งเดี๋ยวบนก่อนไม่จำเป็น คองบอลโคตรดีเลยคูโรสกี้ ชาบีอาบิล่าครับทางซ้ายมีแต่ตบมาให้กับเบนนาคูดังกว่าแล้วมาคูโรสกี้ ถ้าเข้าเหลี่ยมนี่ปั่นสวยๆเลยนะ มายังไม่ได้ เดี๋ยวจบนัดนี้แล้ว EP หน้าผมว่าน่าจะได้ไปเล่นพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเซตทีมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวช่วงนี้ผมลงได้แล้วล่ะผมไม่มีงาน มาครับลูกนี้ตบมาให้ที ผมพูดอย่างเงี้ยประจำแล้วผมก็หาย <laughs> ท่านผู้ชมแม่งโคตรคงจะเบื่อผมอะ โอเคครับโอเบนด้ามาลูกนี้หลาคู ยังวิ่งเร็วเอาไม่อยู่ไว้ลูกนี้จังหวะนี้เดี๋ยวคอสนุดโอ้โห โอเปนด้าแม่งโคตรเร็วเลย นี่ผมรู้นะว่าจะกระชากนะครับ ผมก็เลยบังคับลาคูดักไปแล้วนะ แต่ speed ต้นโอเปนด้ามันเร็วกว่าครับ ตามไม่ทัน ขนาดลาคูผม speed ตั้ง 86 87 เลยนะครับ ยังตามโอเปนด้าไม่ทันเลยนะครับ ถ้าวิ่งยาวๆน่าจะตามทันแหละ แต่ speed ต้นผม สู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแผนหน่อยดีกว่าเดี๋ยว เบนทาคูนี่ก็ไม่เข้าตานะ แต่โอลิเวอร์สกิปนี่ พักก่อนเลยดีกว่า เอาฮอยเบิร์กลงมาเดี๋ยวจะยับกว่านี้นะครับ เอาฮอยเบิร์กลงมาเล่น แล้วก็โซโลมอนเล่นขวานะครับ ริชาริสันไปเล่นกองหน้านะครับ โซโลมอนนี่เขาจะเป็นปีกสไตล์ รีไปกับบอลได้ดีนะครับ แล้วก็เอเซ่ ลงมาเป็น CM เอเซ่กับโซโลมอนเนี่ยเราจะใช้แท็กติก เวลาลงมา2คนนี้จะเป็นแท็กติกในการเลี้ยงบอลนะครับ ไปกับตัวเองไปกับเลี้ยงพาบอลขึ้นหน้า2ตัวนี้จะเป็นตัวที่พาบอลขึ้นหน้าได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่า เลี้ยงบอลติดเท้าได้ดีนะครับ ตอนนี้แท็กติกเราก็จะเปลี่ยนเป็นการ เลี้ยงขึ้นไปแดนหน้ามากขึ้นมากกว่าการส่งแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เอเซ่ไปเลี้ยงแม่งเลยเดี๋ยวก่อน <laughs> ลากู แต่เอเซ่ภาคนี้มันเก่งน้อยลงนะความพิวมันหายแต่โซโลมอนเนี่ยครับตัวนี้ผมกำลังบอกเลยว่ามันไปกับบอลได้ดีอย่างเงี้ยแล้วก็มาดื้อๆ <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย ยิงได้เฉยเลย 4-4 ผมไม่ได้ตั้งใจจะเปลี่ยนมาแล้วมายิงขนาดนี้นะครับแต่จังหวะนี้ทำไมมันหลุดไปไม่รู้4-4 เฉยเลย ถือว่าแท็กติกดีแล้วกัน <laughs> นี่ครับดูจังหวะการพาบอลไปกับเท้าของโซโลมอนนะครับนี่แหละมา ถือว่าเป็นการแก้เกมที่ดีเอางี้แล้วกันแต่กูไม่รู้ว่ากูฟุกมาหลุดมายิงได้ยังไงวะ จังหวะโบบาจะเป็นเอาครับ ตอนนี้สกอร์4-4แล้วนะครับ ทีมชุด B เรานี่เสมอไลซิปชุด A เลยนะบอกเลยนี่ลาคูดักบอลโคตรดีอะบอกเลย จะเอาไปยืนซ้ายหรือยืนขวาดีวะถ้ายืนซ้ายลาคูมันก็จะดักบอลดีนะ แต่ถ้ายืนขวาเท้าซ้ายมันก็จะส่งบอลดี ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเล่นแบบไหนแหละ แผนเขาจะค่อนข้างยืดหยุ่นเลยนะตอนนี้สเปอร์ของเรา โอเคซาลมอน ริชาริซอนต่อมาครับเอเซ่นี่ไปกับบอลได้ดีนุมิดซาลมอนไม่ส่งแล้ว ดาคอตต้าเปิดได้โคดเข้าไปแล้วซาลมอนตัวนิดเดียว <laughs> ไม่ได้มงจะเปิดด้วยริชาริสัน โอเค หมดเวลาแข่งขันเลยครับ เท่ากับนัดนี้ทีมชุด B เราเสมอกับอาบิลาซีชุด A ได้นะครับแล้ว yummama แต่งตัวเหมือนจะไป ว่ายน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวนัดหน้าเราน่าจะต้องไปเล่นพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ จะ มีการเสริมตัวอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปรีบเล่นเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับสำหรับ EAFC 24 นะครับ ผมไม่หายไปไหนแน่นอนครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมานะครับ ผมจะมาให้ไวที่สุดแล้วกัน ผมย้ำคิดย้ำทำย้ำพูดทุกคลิปนะครับ โอเค ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้เร็วที่สุดครับ ขอบคุณมากครับ